Thank you. หิวข้าว ทุกคนเห็นไหมว่าขนตาเรา ขาด มีอะไรจะบอกนี่เห็นปะ เห็นไหมขนตาแหว่งอะ แหว่งไปเยอะเลยด้วย เนี่ย ทุกคนเห็นปะ มันเห็นชัดเลยแหละ เนี่ยเห็นไหมมันแหว่ง มันแหว่ง เพราะว่า ฉันทำตัวเอง ฉันแต่งหน้าเองแล้ว ฉันหนีบขนตาตัวเองแล้วมันก็ หลุดไปหมดเลย ขนตาแหว่งเศร้าอ่ะ ทำไงอ่ะ ทุกคนมี แบบเซรั่มขนตา อะไรที่มันดีๆไหมแนะนำมาหน่อยสิ <laughs> ขนตาแหว่ง แล้วตอนแรกมันเหมือนมันแหว่งเล็กกว่านี้อ่ะมันแบบ หลุดไปแค่ 2-3 เส้นแต่ตอนนี้มันเป็นกระจุกเลย ฉันเศร้า เฮ้ยเฮ้ย ฟิลเตอร์เกิดอาการ งงผีเข้า อะไร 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 ทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้น ตอนนี้เกิดอะไรขึ้น ฟิลเตอร์ฉันเป็นอะไรไป อ่ะกลับมาปกติแหละ อุ๊ย เดี๋ยวแก๊ปโทรมา อุ๊ยเดี๋ยวคนขับโทรมา ไม่ได้นะคะไม่ได้ ไม่มี ลูกค้าชูดฉันไม่บอกหรอกว่าฉันใช้อะไรอ้าว โอ้โอ้ แป๊บนึง ฉันซื้อไฟแต่งหน้ามาแล้ว ฉันติดเองอะ แป๊บนึง ติดใหม่ก่อนฉันว่าฉันต้องซื้อกาวใหม่ ฮึบ เอาใหม่ เอาละตอนนี้แม่งงงละตอนแรกคือมันซิงกันแล้วตอนนี้ซ้ายเปิดขวาปิดซ้ายปิดขวาเปิดอะ กู ไม่ why ฮะ โอเค ได้แหละ พี่ออมจะลงไลฟ์ตอนไหนจนกว่าข้าวจะมา ปากซีดมากเลยอะทำไงดีเติมขอทาลิปนิดนึง ทาลิป ทาสีอะ ไม่ติด นี่ทาลิปใหม่ดีกว่าซื้อมาใหม่ ลอง เพิ่งซ้อมเสร็จแล้วกลับบ้านมา โอเคมีสีขึ้นมาหน่อยแหละรู้สึกไม่ป่วยละ รู้เลยว่าวันนี้ทำงานมาเพราะว่า หน้าเหนื่อยมาก ข้าวยังไม่มาอีกอ่ะหิวแล้ว เติมแก้มหน่อย เติมแก้มเบาๆ เออเริ่มละเริ่มละ เออไม่ป่วยละได้ละได้ละ สดใสละ โอเค เออมีสีแหละ ดู หน้าตาสดใสขึ้นมา เอาไปป้ายหน่อย โอ้ ลิปอันนี้มันแบบ สีธรรมะมากเลยอะ สีแบบธรรมะ ก็สวยนะ สวยอยู่ เออ เฮ้ย ไฟมันอ่อนลงปะ เพราะว่าฉันไม่ได้ชาร์จแบตแน่เลย ทำไมพี่หล่อแบบไม่มีไม้เอก หล่อแบบไม่มีไม้เอก หล่อ ทำไมคืออะไรพี่ฟันหล่อเหรอ ก็ไม่หล่อนะน้องพี่ก็มีฟันครบนะ ไหนฮานอยฮานอยไม่อยู่ ฮ่องกงก็ ไม่รู้อยู่ไหน กินเก๊กฮวยยัง ไม่ได้กิน วันนี้ไม่ได้กิน คนอะไรกินทุกวัน อ๋อ ฉันลืมชาร์จไฟแต่งหน้าเหรอ อุตส่าห์จะลองไฟ จะลองแบบลองไลฟ์ มันก็สวยแหละ แต่ว่า คือไฟมันอ่อนไปแล้วนี่ ปิดไฟ โคตรเก่ง เอ้า เอ้า คนละสี เอ้า คือ ยังไม่ได้ชาร์จแบตแหละ อ่ะ ยังไม่ได้ชาร์จแบตมันก็เลยอ่อนนิดนึง แซวขนตาได้ไหมคะ เศร้าอ่ะ ทำไงวะ เนี่ยดูดิทุกคน คือถ้าเอาขึ้นมาไง เห็นชัดเลยว่ามันแหว่งเห็นปะ คือข้าง อ่ะ ให้ดูข้างนี้ ข้างนี้มันก็จะเป็นเส้นแบบปกติ ทำไมการเป็นศิลปินแค่ ผมร่วง ผมบางไม่พอ ยังทำให้ ขนตาที่เหลืออยู่น้อยนิด น้อยลงไปอีก เศร้าอ่ะ พี่ไมค์หวัดดีค่ะ ตาออมค่ะ คือไมค์เข้ามาดูเหรอ หรืออะไร หรือเรียกฉันว่าไมค์ <laughs> ชื่อตาออมนะคะ ไม่ได้ชื่อไมค์นะคะ เรียกให้ถูกนะคะ หิวอ่ะ เฮ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว อีกไม่เกิน 10 นาที ขอหัวใจข้างแก้ม เอาไปทำอะไรคะ สอนติดแฮร์พินให้เนียนหน่อย ให้ช่างติด ช่างติด ช่างติดก็จะเนียน รอข้าวอยู่ You know my love is a movie.
เอาแมวมาไลฟ์ด้วยได้ไหมแมว ไม่รู้อยู่ไหนอยู่ข้างนอก แมวอยู่ข้างนอก ไม่ได้อยู่ในห้อง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ เอาแมวเข้าห้องนอนแล้วเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นภูมิแพ้บ่อย แต่ว่า คือมันก็ ส่วนใหญ่ก็จะแพ้อากาศแหละแต่ว่าเวลาแบบ ไม่รู้พอมันแพ้บ่อยเลยก็เลย พยายามทำให้ห้องมันคลีนไม่ให้มันมีฝุ่น ทำไมยังไม่มา เขาจะทำให้ผมมีน้ำหนักหน่อยไม่สระผมเพราะว่าถ้าสมมติว่าผมที่มันเพิ่งสระมันก็จะแบบเบาๆนึกออกปะแบบเบา แต่ถ้าผมที่มันไม่ได้สระมันก็จะมีน้ำหนักหน่อยเพราะมันมีน้ำมัน สวัสดีค่ะ ฉันว่าฉันต้องชาร์จแบต ไฟแต่งหน้าจริงว่ะขอดูหน่อยว่ามันชาร์จตรงไหน มันชาร์จตรงไหนวะ เขาชาร์จกันตรงไหนอะ ซื้อมาไม่เคยชาร์จเลยอะมันชาร์จตรงไหนอะ ฉันแกะถูกปะ ทุกคนมันชาร์จตรงไหนอะ คือไฟมันอ่อนอะมันต้องชาร์จหรือว่าชาร์จที่เครื่องเหรอ แต่ที่เครื่อง ก็ไม่มีให้ชาร์จ ชาร์จตรงไหนอะ คือเขามีสายมาให้แต่ว่าเนี่ย แต่ชาร์จตรงไหนอะ ดูดีไฟมันเหลือแค่เนี้ย มันชาร์จยังไง อ๋อเจอแล้ว เจอแล้วนางแล้วก็หมดไปแล้ว น้องได้หมด อายุไข่ไปแล้วหา หัวปลั๊กก่อนอย่ามา มาละ กี่โมงละ โอ้เข้าหมู่บ้านมาแล้ว ขอชาร์จ แต่ว่าเขาให้มาอันเดียวอะ ทำไมเขาให้สายชาร์จมาอันเดียวฉันอ๋อนี่ไง อย่าเพิ่งโวยวายสิ ฉันจะชาร์จทิ้งไว้ก่อนละกันแล้วก็ไปกินข้าว นี่ พอเราชาร์จมันก็จะขึ้นสีแดงแล้วถ้าสมมติว่ามันแบตเต็มมันจะขึ้นสีเขียวป่ะโอ้ยฉันว่ามาแล้ว เข้ามาแล้วแน่ๆยังไม่ถึง คุณพี่กำลังเข้ามา แล้วฉันต้องปิดไว้ปะ อ่ะปิดไว้ก่อน มันน่าจะมีแบบ กำลังคิด ฉันมีหัวปลั๊กแค่อันเดียวเพราะฉะนั้นฉันจะชาร์จได้แค่ อย่างละอัน โอ้ยอยู่ไหน จะไลฟ์ถึงกี่ทุ่มเดี๋ยวก็ไปแล้ว เพราะว่า ข้าวกำลังจะมา เอาพี่เขาไว้ก่อน โอ้ข้าวมาแล้วแน่เลย เดี๋ยวข้าวก่อน ปิด ปิด อันนี้ไม่ปิดปิดปิดสิ โอเค ฮัลโหลค่ะ ค่ะกำลังออกไปค่ะรอสักครู่ค่ะ คุณแม่ข้าวมาแล้ว ฮ่าฮ่า ค่ะขอบคุณนะคะ
คิวเยอะเลยค่ะ
อ๋อเหรอคะขอบคุณค่ะที่รอให้กลับดีๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่เอาไปกินโต๊ะกินข้าว
แม่ไม่กินตรงนั้นแม่ไม่กินก็ได้
<laughs> ไม่เอา ดูแต่ซีรีส์ไปกินตรงโต๊ะกินข้าวดีๆมากินตรงนี้ มากินตรงนี้ มันเหม็น มากินตรงนี้แม่ มันเหม็น <laughs> มากินตรงนี้ <laughs> แม่ หนูสั่งมากินกับแม่ก็มากินด้วยกันสิ ไม่มากินตรงนี้ มันเหม็นมัน
เดี๋ยวแม่ไปกินแบ่งใส่ถ้วยเลยแม่กินตรงนั้นแหละ แบ่งใส่ถ้วยแล้วแม่ไปกินตรงนั้นแหละ
ฮ่องกง ทำไมเธอไม่บอกแม่ฮะทำไมเธอไม่บอกยาย ไปแล้วทุกคนกินข้าวก่อนบ๊ายบาย